ฝันเห็นมือถือมากมายหลายเครื่อง ฝันเห็นมือถือมากมายหลายเครื่อง ท่านจะถูกคนใกล้ชิดอิจฉาริษยา ท่านจะถูกคนใกล้ชิดอิจฉาริษยาที่ท่านเป็นคนที่ฉลาดสวยหล่อสวย แปลได้ว่าณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยมันมีคนอิจฉาริษยาท่าน มันมีคนน่ะหลายคนอิจฉาริษยาท่าน มีคนจำนวนมาก มีคนจำนวนมากอิจฉาริษยาท่านราวกับท่านเป็นซูเปอร์สตาร์ซูเปอร์สตาร์ ท่านมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่เป็นคนอายุน้อยกว่า ท่านมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่เป็นคนอายุน้อยกว่า ตอนนี้มีคนน่ะต้องการจะเปิดโปงความลับของคุณ มีคนตั้งใจจะเปิดโปงความลับของคุณ ท่านจะได้รับข่าวดี อาจจะได้รับจดหมายจากต่างประเทศ มีเกณฑ์จะได้รับจดหมายจากต่างประเทศ การงานของท่านจะประสบความสำเร็จ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ค่ะ เลขนำโชค ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัว กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ทางไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ